วันนี้ผมก็จะพามา ซุ่ม ซุ่มดูไก่นอนนะครับครับ ขันอยู่ต่อหน้าผมนะครับเนี่ยครับตรงนี้ครับ เนี่ยปางหน้านะครับ ครับ เดี๋ยวฟังดูเสียงมันขันนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับขันอยู่หน้าเนี่ยครับ เดี๋ยวฟังดูเสียงมันขันเลยนะครับ ครับหมายหมายของเรานะครับ ในกล้องอาจจะยังไม่ค่ำนะครับแต่ว่าที่จริงมันเริ่มค่ำแล้วนะครับ เนี่ยครับขันเต็มเลยนะครับ โอ้ยขันอยู่ใกล้ๆเลยนะผม เนี่ยครับมันมันจะนอนอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ เราเฉียงๆมานี่นะครับ เนี่ยครับ ไก่ป่ากำลังห้าวเลยครับ ออกเลาะดูหมายนะครับเหมือนเดิมนะครับผม เลาะดูหมายเสร็จก็จะทำการต่อไก่นะครับเนี่ยครับ โอ้มันขันมาเป็นยี่สิบสามสิบครั้งครับตั้งแต่ผมมายืนอยู่นี่ครับ เนี่ยขันเต็มเลยนะครับ โอ้โห ท้าทายมากครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอติดตามคลิปได้เลยนะครับ ต่อไก่ป่าด้วยลำโพงนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงให้ดูนะครับ นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยตัวแก่เลยนะครับ ตัวนี้ผมเคยยิงครับยิงไม่โดนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดแน่นอนครับคลิปหนึ่งครับ เป็นคลิปต่อไก่ด้วยลำโพงนะครับคอยติดตามรับชมนะครับ บังอาจมากครับมาขันอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ นะครับปกติมันไม่เคยมานอนใกล้ขนาดนี้นะครับ เขาลูกนี้ผมมายิงบ่อยนะครับปกติมันนอนอยู่นู่นครับอยู่กลางเขานะครับ แต่รอบนี้มันเข้ามาตีนเขานะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ขึ้นเขาประมาณห้าวันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอฟังเสียงนะครับ ยังไม่ขันนะครับ นี่ครับหมายของเราครับ เดี๋ยววันนี้เช้าผมอาจจะ เอาลำโพงไปตั้งไว้สักประมาณ ในใกล้ๆนะครับ ตื่นมาเช้าแล้วไปตั้งไว้แล้วก็ ทำการเปิดต่อนะครับเนี่ยครับตรงนี้เลยนะครับ มาแน่นอนครับหมายนี้ครับผมต่อทีไรมาทุกทีนะครับ ได้ยิงบ้างแล้วก็โดนบ้างไม่โดนบ้างเห็นผมบ้างครับ แต่รอบนี้ผมจะซ่อนดีๆนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าต่อลำโพงนี่โหเข้าเร็วมากนะครับ ใช้เสียงต่อสองเสียงนะครับ บางทีเสียงแรกมันรู้ผมก็จะใช้เสียงที่สองนะครับ ถ้าไม่ยอมเข้านะครับ เนี่ยครับขันอยู่หน้านะครับ ตอนนี้ก็หยุดขันไปแล้วนะครับหมายของเรา หมายเด็ดเลยนะครับหมายนี้นะครับ นู่นนะครับขันอยู่ไกลๆนู่นเขาลูกนู้นนะครับ อันนั้นเป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ครับ ปกติมันไม่เคยมาใกล้นะครับ รอบนี้มันมาใกล้มากเลยครับ เพราะว่ามันมีแหล่งน้ำอยู่ ข้างๆที่ผมยืนนะครับ มันเข้ามากินน้ำนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะลงคลิป ต่อไก่นะครับ ประมาณสักเย็นๆนะผม ถ้าเข้าก็จะลงคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าก็ไม่ได้ลงนะครับ แต่ว่าผมว่าไม่น่าจะเหลือนะครับ เพราะว่าหมายนี้ผม มาต่อบ่อย เข้าทุกทีนะครับ ไก่ป่านี้มีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ตัวนะครับ ผมเจอหลายฝูงนะครับ ฝูงหนึ่งเป็นสิบนะครับ มีมันสองสามฝูงนะครับนี่ครับ ไอตัวนี้น่าจะเป็นจ่าฝูงนะครับ ที่มันร้องแอกๆอย่างนี้ครับ อ่ะนี่ครับคันนี้ครับ แสดงว่ามันขึ้นคอนนอนตรงนี้ครับใกล้ๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่นี่นี่ตรงนี้ครับ แล้วก็เนี่ยครับประมาณ เนี่ยเลยเลยเลยพุ่มนี้ไปนะครับ ระยะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรนะครับ ขันอยู่ใกล้ๆนะครับ มีตัวเมียเป็นเป็นสิบนะครับ โอ้โหตัวเมียเยอะมากนะครับ ผมทำกับดักเสร็จแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเอากับดักไปทำ เอฟ ซี นะครับ ผมจะ เนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะเอากับดักกับดักโค้งนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปที่แล้วนะครับ กับดักโค้งแต่ว่าวิธีการใส่ก็คือ ผมจะเอาใบไม้นะครับ ปกข้างๆนะครับ เป็นการ อ่าเขาเรียกว่าครับ ถ้าเป็นนี่ก็แบบ บังๆไว้ครับ บังให้เป็นทางไปนะครับ ทางยาวๆไปแล้วก็ จะทำการเสียบระยะห่างสัก ห้าเมตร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 นะครับ ประมาณผมทำสิบหกสิบเจ็ดหลังนะครับ ใส่ยาวๆเลยครับ เวลามันเดินมามันมันเดินหลบ มันก็เดินเข้าช่องนะครับ นี่ครับ ฝั่งขวานั่นเป็นไก่แจ้บ้านคนนะครับ ได้ยินฝั่งขวาร้องนะครับ แต่ว่าตรงหน้าผมนี่คือไก่ป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ชัวร์เลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห ไอตัวนี้ เสียงอย่างเด็ดเลยนะครับ ไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรสักนิดนะครับ นะครับ ออกเลาะดูหมายนะครับ เหมือนเดิมครับ ออกเลาะตลอดนะครับผม เอฟ ซี ครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนก็ติดโควิดก็นี่ครับ ออกเลาะดูหมายไปเรื่อยครับ ตรงไหนมีไก่ตรงไหนมีกระรอกผมก็ไปนั้นนะครับ อือหือครับ ขันก่อนขึ้นคอนครับ ยังยังยังไม่หยุดขันนะครับผม นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ขันขันอยู่เขาลูกหนึ่งครับ เป็นบ้านบ้านของคนนะครับ มีบ้านคนนะครับ เป็นไก่แจ้ แต่ว่าที่อยู่ข้างหน้านี่คือ เป็นไก่นี่นะครับนี่ครับหมายของเรานะครับ นะครับมีนกกระปูดมีอะไรร้องนะครับ โอเคครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยว มันค่ำแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลงไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับผม ดันให้ถึงหนึ่งหมื่น sub นะครับ ตอนนี้ก็ พันหกแล้วครับ นี่ครับขันเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวลาวใต้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า มันเริ่มค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปกินข้าวกันอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมก็ ตื่นแต่เช้าประมาณสักเจ็ดโมงเดี๋ยวผมจะต่อ เอฟ ซี นะครับ ต่อด้วยลำโพงผมเนี่ยครับ โอเค เอฟ ซี ครับ